สวัสดีครับ เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา ที่กำลังดูเหมือนจะไปได้สวยเลยนะฮะ แต่อยู่ๆก็มีเรื่องซับซ้อนเกิดขึ้นมาซะงั้น แล้วที่น่าแปลกก็คือ ดันมีชื่อของประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเข้ามาเอี่ยวด้วย เรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปไล่เลียงกันเลยครับ คือเรื่องมันเริ่มจากมีข่าวใหญ่ที่ออกมาแบบไม่ทันให้ใครได้ตั้งตัวเลยครับ นั่นก็คือการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศระงับการเจรจาการค้าที่สำคัญมากๆกับประเทศไทยแบบกระทันหันเลย พอข่าวออกมาแบบนี้คำถามที่ทุกคนสงสัยทันทีเลยก็คือ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาละครับ งั้นเรามาเจาะลึกในรายละเอียดกันก่อนเลยว่า เหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ ใครเป็นคนแจ้งข่าวนี้ แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ปกติแล้วเรื่องใหญ่ ๆ ระดับนี้เนี่ยเขามักจะแจ้งกันผ่านช่องทางที่เป็นทางการใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปเลย เพราะว่าการแจ้งเตือนเนี่ยมาโดยตรงจากรองผู้แทนการค้าของสหรัฐเลยนะฮะ ในคืนวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ซึ่งนี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็ไม่ธรรมดาเลย ว่าการเจรจาทั้งหมดตอนนี้หยุดชะงักแล้ว ทีนี้มาถึงจุดที่เป็นหัวใจของเรื่องกันเลยครับ เพราะว่าเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการระงับเจรจาครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้มาจากปัญหาระหว่างไทยกับสหรัฐโดยตรงนะฮะ แต่กลับไปเกี่ยวข้องกับประเทศที่ สาม นั่นก็คือกัมพูชา เงื่อนไขที่ทางสหรัฐยื่นมาเนี่ยบอกเลยว่าตรงไปตรงมามากครับ เขาบอกว่าการเจรจาการค้าจะกลับมาเดินหน้าต่อได้ ก็ต่อเมื่อประเทศไทยให้คำมั่นสัญญา ว่าจะกลับเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่าปฏิญญาร่วมไทยกัมพูชา และตรงนี้แหละครับคือจุดที่ทำให้เรื่องที่ดูเหมือนจะง่าย กลายเป็นเรื่องซับซ้อนขึ้นมาทันที แล้วไอ้ปฏิญญาร่วมที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือข้อตกลงด้านความมั่นคง แล้วก็ปัญหาเรื่องชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการค้าเลยแม้แต่นิดเดียว และนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญที่ทำให้ฝั่งไทยเราตั้งคำถามกับการตัดสินใจของสหรัฐในครั้งนี้ พอเจอเงื่อนไขที่เหมือนจะเอาเรื่องการเมืองมาปนกับเรื่องการค้าแบบนี้ แน่นอนว่ารัฐบาลไทยก็ต้องมีปฏิกิริยาตอบกลับไปใช่ไหมครับ เรามาดูกันครับว่าท่าทีอย่างเป็นทางการของไทยต่อเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไง ปฏิกิริยาแรกเลยเนี่ยมาจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเลยครับ คุณนิกรเดชพลางกูลที่แถลงแสดงความผิดหวังออกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับต่อท่าทีของผู้แทนการค้าสหรัฐ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าทางฝั่งไทยเราเองก็ทั้งประหลาดใจ แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจแบบนี้เอามากๆ จุดยืนของฝั่งไทยเนี่ยชัดเจนมากครับ คือเรามองว่าเรื่องความมั่นคงกับกัมพูชามันก็เรื่องหนึ่งส่วนเรื่องการค้ากับสหรัฐมันก็อีกเรื่องหนึ่ง การเอาสองประเด็นที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยมาผูกไว้ด้วยกันแบบนี้เนี่ย ทางฝ่ายไทยเลยมองว่ามันไม่สมเหตุสมผล แล้วก็ไม่ถูกต้องตามหลักการด้วย เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ระดับเจ้าหน้าที่คุยกันนะครับ แต่มันถูกยกระดับขึ้นไปสู่การหารือของผู้นำสูงสุดของทั้งสองประเทศเลย ซึ่งต้องบอกว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆของสถานการณ์นี้เลยทีเดียว ใช่แล้วครับ เรื่องนี้ร้อนไปถึงผู้นำสูงสุดเลย ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินก็เลยต่อสายตรงคุยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งท่านนายกก็ได้ย้ำจุดยืนเดิมของเราไปนะฮะว่าไทยต้องการแยกประเด็นชายแดนออกจากการค้า แต่ที่น่าสนใจมากๆเลยคือคำตอบของประธานาธิบดีทรัมป์ครับ เขาบอกว่าสหรัฐไม่ต้องการแทรกแซงและยังรับปากด้วยว่าจะไปคุยกับผู้แทนการค้าของเขาเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่านะฮะท่ามกลางบทสนทนาที่ดูจะค่อนข้างตึงเครียดเนี่ยมันก็มีช่วงเวลาผ่อนคลายเกิดขึ้นเหมือนกัน เมื่อท่านนายกอนุทินของเราเนี่ยเสนอแบบทีเล่นทีจริงไปว่า ถ้าจัดการเรื่องทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนได้จะขอลดภาษีเป็นการตอบแทนได้ไหม ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ก็ตอบกลับมาแบบอารมณ์ดีเลยนะฮะว่าจะไปทำให้ด้วยความยินดี ก็ถือว่าเป็นสีสันเล็ก ๆ น้อยๆในวงสนทนาทางการทูตครับ โอเค พอผู้นำคุยกันจบแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วประเทศไทยจะเดินเกมต่อไปยังไง เรามาดูยุทธศาสตร์ที่วางเอาไว้กันครับ แล้วไทยจะเดินเกมต่อไปยังไง ยุทธศาสตร์ที่วางไว้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยครับ เพราะว่าเป็นการเดินหมากพร้อมกันหลายทางเลย ทางหนึ่งก็คือให้กระทรวงเศรษฐกิจ ลุยเรื่องภาษีต่อ อีกทางก็ใช้ช่องทางการทูต แล้วก็มีทางที่ สาม ซึ่งอาจจะเป็นไพ่เด็ดเลยก็ได้ คือการไปขอให้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียมาช่วยเป็นคนกลางคุยกับทางกัมพูชาให้ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นครับ นั่นก็คือการกลับไปสู่โต๊ะเจรจาการค้าเสรีกับสหรัฐให้ได้ ในขณะเดียวกันก็ใช้กลไกที่เรามีอยู่เพื่อคุยกับกัมพูชาโดยตรง เพื่อขยายโอกาสทางเศรษฐกิจ รักษาความสามารถในการแข่งขันของเราเอาไว้ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การยึดมั่นในผลประโยชน์ของชาติที่มุ่งเน้นเรื่องสันติภาพเป็นหลัก เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในเวทีโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันไปหมดแบบนี้ การค้าและการเมืองจะสามารถแยกออกจากกันได้จริง ๆ หรือ นี่คือคำถามที่สถานการณ์นี้บังคับให้เราต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ